ครับพี่โต้งก็หลังจากที่พี่โต้งพาผมเดินรอบรีสอร์ทแล้วเนี่ยผมรู้สึกประทับใจมาก
ครับ
ในในความเป็นธรรมชาติของที่นี่เพราะว่าคนปัจจุบันเนี่ยอยู่แต่ในเมืองใช่ไหมครับก็อยากจะหาออกมาหาธรรมชาติก็มาพักที่นี่กันได้เลยเมื่อกี้ผมไปนอนตรงเก้าอี้หน้าบ้านนี่เกือบหลับ
ครับ ครับ
ลมดีมาก
ลมดีครับที่นี่
ครับ ก็ยังไงให้พี่โต้งช่วยฝากถึงผู้ชมว่าการเดินทางมาที่นี่ยังไงครับ
ครับ ก็บ้านอ้อมกอดขุนเขานะครับ อยู่ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโล ก็ไม่น่าจะเกินสองชั่วโมง
ร้อยเจ็ดสิบ ครับ
ครับผม
มีแผนที่เว็บไซต์อะไรไหมครับ
มีแผนที่ อ๋อ เรามีเว็บไซต์นะครับ บ้านอ้อมกอดขุนเขา
ครับ
ดอท คอม ในนั้นจะมีราคาเพราะว่าบ้านเรามีหลายแบบหลายไทป์นะครับก็
ร้อย ครับ
ราคาก็ต่างกันไป
อืม
ก็ขอให้ท่านที่สนใจจะเข้าพักก็ดูราคาและรายละเอียด
เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนครับมี
บ้าน ใช่ครับ
Facebook ด้วย Facebook นี่ก็จะมีรูปให้ดู
มีครับ ครับ
เยอะแยะเลย อ่ะก็ยังไงเดี๋ยว สุดท้ายนี้ เอ่อคือเรียนตรงๆครับพี่โต้งเดินมาเหนื่อยมาก
ครับ
ตอนนี้เริ่มเริ่มหิว
ครับ
ฮะอยากจะขอ อนุญาตฝากท้องพี่โต้งจะกรุณาเลี้ยงผมและทีมงานครับผม
มื้อเย็น ครับ เดี๋ยวจัดเต็มให้เลยครับ
จัดเต็มเลยนะครับโอ้โห
ครับผมสำหรับคุณตุลและทีมงานนะครับเดี๋ยวมื้อค่ำนี้เราไปทานอาหารกัน
ครับโอ้โหขอบคุณมากเลย ได้ครับ
โอเคครับ
ถึงเวลาสำคัญของรายการเรา ของทุกเทปก็คือ อาหารเย็น เราให้ความสำคัญมากตอนนี้ผมอยู่กับคุณก้อยนะครับเป็นผู้จัดการของรีสอร์ทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็เอ่อ อยากจะรบกวนคุณก้อยแนะนำอาหารที่นี่
ได้ค่ะ
เห็นอาหารเยอะแยะเลยแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้เป็นแกงป่าหมูป่าค่ะรสจัด
แกงป่าหมูป่า
พริกแกงจะเป็นพริกแกงสด
อืม
เป็นคนท้องถิ่นที่นี่ทำ
ทำที่ทำเองเลยเหรอครับ
ไม่เป็นคนท้องถิ่นมีร้านมีร้านประจำสูตรคุณย่าของเขาอะค่ะ
อ๋อคนท้องถิ่น อ๋อ
ค่ะ
โอเค
จะหอม
แล้วหมูป่านี่
เป็นหมูป่าหมูป่าจากฟาร์มค่ะเพราะว่าเราไม่รับของป่า
แถวนี้เหมือนกัน เอาหมูป่าจากฟาร์ม โอเค
ปลาที่สวนผึ้งเนี่ยเนื่องเนื่องเนื่องจากไม่ได้อยู่ใกล้ทะเลมาก ของที่เราคัดมาเนี่ยจะเป็นของที่สดที่สุดเท่าที่เราหาได้ในพื้นที่ นะคะ
อือฮึ
ก็จะมีที่มีเนี่ยจะมีปลาช่อนกับปลาทับทิม วันนี้เราเลือกปลาช่อนให้คุณทุนทาน
อืม ครับ
เป็นยำโบราณเป็นสูตรของแม่ครัว รสจะกลมกล่อมมี ความหอมของของน้ำพริกเผา ค่ะ แล้วก็ความสดของปลาชิมแล้วเข้ากัน
อืม อ่าต่อมา เป็น เห็ด
เห็ดโคนญี่ปุ่น หรือท้องถิ่นนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกเห็ดยานางิ
เห็ดยานางิอันนี้อันนี้เคยเห็นครับตามซูเปอร์มาร์เก็ตมีแต่ว่า
ค่ะ
ต้นนี้มันใหญ่มากเลย คือที่ผมเคยเห็นตามซูเปอร์มันจะไม่ต้นมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ค่ะ อันเนี้ยของเรารับรับรับจากฟาร์มที่ที่เอ่อมีฟาร์มอยู่ที่สวนผึ้งอะค่ะ
ครับ
ด้านบนทางขึ้นเขากระโจมอะค่ะ ก็จะได้ของที่สดๆใหม่ๆ
อืม
มาส่งสัปดาห์ละสองครั้งค่ะ
เขาอันนี้คือเขามาส่ง อ๋อโอเคจานต่อมาครับอันนี้
ค่ะ อ่าเป็น
เป็นย
signature ของสวนผึ้งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นผักที่ขึ้นตามลำภาชี ตามลำน้ำลำภาชีอะค่ะ
ำลำพาชี
ค่ะ แม่น้ำลำภาชี
ครับ
จะเอามาใช้ยำใช้ผัด มันจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมัน มันจะมีหนืดๆเหมือนยางอะค่ะ อยู่ตรงนั้นอะอ่าแต่ว่าของเราทำอะจะน้อย
อืม
ถ้าบางร้านทำก็จะเยอะ
อืม
แต่ว่าหาทานได้เฉพาะอย่างเงี้ยสวนผึ้งหรือกาญจนบุรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีลำน้ำใหญ่ๆแม่น้ำใหญ่
อันนี้คือ คือคนทำต้องมีฝีมือด้วย
ๆใช่
พอดีอันนี้แม่ครัวที่อยู่มาเก้าปีแล้วมีฝีมือมาก
<laughs> ค่ะ
ทำทุกวัน
ทานทุกวันรสชาติเหมือนเดิมเป๊ะเลยอะ
มัน มันเหมือนผักผัก
มันเหมือนเฟิร์นนะคะยอดเขาจะงองอหน่อย
เอ่อ ครับ
ค่ะเหมือนเฟิร์น
นี่ก็อืมสดผักสด
รสจัดไหมคะ ผักสดรสจัดเน้นความสดอะค่ะที่นี่
รส ครับสดมากรสไม่จัดแต่ไม่เผ็ด
ค่ะใช่ใช่ใช่
ครับ ต่อมาเอานี่ครับปีกไก่
เอาใจ เอาใจเด็กๆเป็นสูตรน้ำปลาของแม่ครัวเช่นกันค่ะ
ปีกไก่ทอด
ใช้ส่วนที่เป็นโทษนะคะเป็นปีกไก่ที่เป็นท่อนกลางโดยเฉพาะจะไม่เอาตรงโคนหรือว่าตรงหางที่ติดมา
น้ำปลา อืม ครับ
ก็จะเป็นท่อนของกลางอย่างเงี้ยค่ะเป็นชิ้นกลางจะได้ทานเนื้อที่เท่ากันหมดทุกชิ้น
ต่อไปแล้วครับ
ค่ะเป็นกุ้งมัดหมี่ค่ะ
กุ้งมัดหมี่
กุ้งมัดหมี่กุ้งเนี่ยปรุงรสก่อนแล้วก็
อ๋อมัดหมี่ไม่ใช่ผ้าไม่ผ้ามัดหมี่อันนี้คือหมี่มามัด
<chuckles> หมี่หมี่ที่ใช้เราลวกทานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ
บะหมี่ เออแต่รู้สึกว่าไม่ไม่ใช่บะหมี่ธรรมดา
เป็นบะหมี่ที่อืมราชบุรีอะค่ะจะขึ้นชื่อเรื่องเส้นบะหมี่
อืม
เขาจะเป็นบะหมี่ไข่ที่ไม่ใช่แบบไข่เยอะๆที่เป็นเส้นพองๆเวลาเอาไปลวกแล้วมันจะแบบมันจะยุ่ยๆอะค่ะไม่ใช่อันนี้จะเหนียวจะเหนียวนุ่มแล้วก็เอามาพันเอามาพันกับกุ้งที่ปรุงรสแล้วทานคู่กับสับปะรดสวนผึ้ง
อ่าฮะ อ่าครับอ่านึกออก อ๋อ อ๋อสับปะรดสวนผึ้ง
ค่ะน้ำจิ้มที่ใช้ทานก็จะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยหรือไม่ก็เป็นน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มไก่ด้วยก็ได้ถ้าชอบหอมๆอะนะคะแต่ว่าของเราเราเลือกเสิร์ฟเป็นน้ำจิ้มบ๊วยน้ำจิ้มบ๊วยก็ทางแม่ครัวเขาทำเอง
ครับ โอเคก็ยังไงขอบคุณคุณก้อยมากเลยนะครับสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นมากในวันนี้แล้วก็เลี้ยงดูปูเสื่ออาหารอย่างดีเลยครับ
ค่ะ ได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ฮะ โอเคคุณครับสวัสดีครับ